จู่ๆก็มีเรื่องให้อัปเดตกันตั้งแต่หัวปีซะแล้วค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มหล่อมาดทะเล้นอย่างแน็กชาลีที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีข่าวร้อนปมครอบครัวส่งท้ายปี67ไปนะคะอีกทั้งยังมีเรื่องของอดีตผู้จัดการอย่างพี่ปูที่ถูกจับตาว่าเลิกดูแลกันตั้งแต่เมื่อไหร่และมีปัญหาอะไรกันหรือไม่เพราะว่าทั้งสองฝ่ายไม่มีใครออกมาพูดอะไรเลยค่ะมีเพียงก่อนหน้านี้นะคะหลังเกิดคำถามหนักค่ะหลายคนก็เริ่มตั้งข้อสังเกตว่าทำไมช่วงหลังๆมานี้ทางด้านของพี่ปูถึงได้ออกมาไลฟ์สดขายของผ่านทางช่องของตัวเองหรือไม่ได้เป็นผู้จัดการดูแลหนุ่มแน็กแบบเดิมแล้วเพราะว่าแยกออกมาทำช่องของตัวเองเป็นอินฟลูเองทำให้ทางด้านของพี่ปูค่ะออกมาพูดความในใจนะคะซึ่งในบางช่วงบางตอนค่ะระหว่างที่พี่ปูไลฟ์สดอยู่นั้นได้มีการพูดถึงเด็กๆนะคะที่เคยดูแลกันมาโดยบอกว่าเรื่องส่วนตัวของเด็กๆตนจะไม่เข้าไปยุ่งจริงๆที่ไม่ได้เข้าไปยุ่งหรือว่าตอบโต้อะไรอยากจะบอกทุกคนเอาไว้จริงๆถึงแม้ว่าเพจไหนจะเขียนอะไรยังไงก็ปล่อยเขาไปเพราะรู้สึกว่าเราทำอะไรเป็นอะไรรักน้องแบบไหนเราจริงใจหรือว่าซื่อสัตย์กับน้องทุกคนมากขนาดไหนอันนี้มันก็จะเป็นเครื่องตอบโจทย์หรือตอบแทนมาให้กับพี่ปูในวันข้างหน้าเพราะว่าบางทีเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ไม่อยากจะออกมาพูดอะไรเยอะอยากให้ทุกคนรู้ว่าพี่ปูเป็นผู้ใหญ่จริงๆและพอมาเป็นผู้จัดการทำเป็นอาชีพก็มีจรรยาบรรณเป็นของตัวเองจนบางครั้งเราก็เลือกที่จะนิ่งดีกว่าหรืออะไรที่มันไม่ถูกต้องเราก็จะออกมาพูดอย่างแน่นอนเราไม่ได้คิดที่จะเงียบหายไปเลยแต่ถ้าอะไรที่ปล่อยผ่านไปได้หรือปล่อยวางไปได้ก็จะปล่อยไปก่อนซึ่งในไลฟ์นั้นค่ะท่านผู้ชมด้านพี่ปูนะคะก็ยังได้มีการพูดถึงความรู้สึกในใจต่ออีกด้วยนะคะว่าคือเอาตรงๆเลยนะพี่ปูรักน้องแน็กมากนะคะแล้วก็รักกามินแล้วก็รักสี่ป้าพี่ปูรักทุกคนมากจริงๆรู้สึกว่าเราเนี่ยมีความรักมีความรู้สึกดีๆต่อกันซึ่งมันก็อยู่ในใจของเราเสมอถึงแม้ว่าถ้าวันหนึ่งมันจะมีอะไรเกิดขึ้นน้องๆก็จะยังอยู่ในใจของพี่เสมอก็คือยังรักและหวังดีกับน้องๆทุกคนแล้วก็พร้อมที่จะ support น้องทุกคนจริงๆอยากจะบอกทุกคนไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนอยากจะให้เข้าใจพี่ปูด้วยคืออย่าใช้คำว่าฝั่งเลยเอาเป็นว่ารักใครชอบใครเราก็อยู่ตรงกลางคอย support พวกเขาเสมอซึ่งต่อมาค่ะชาวเน็ตก็เลยจับประเด็นนี้นะคะไปเชื่อมโยงกับข่าวลือที่ว่าพี่ปูอาจจะไม่ได้ดูแลหนุ่มแน็กชาลีแล้วก็เป็นได้ค่ะและต่อมาทางด้านของคุณมดดำคชาภาคนสนิทของหนุ่มแน็กชาลีนะคะก็ได้ประกาศผ่านกลางรายการแฉนะคะว่าใครสามารถติดต่อหนุ่มแน็กชาลีได้ช่วยบอกด้วยเพราะว่าตนเนี่ยจะติดต่อให้มารับงานที่มันได้เงินเยอะนะคะแต่ว่าทางหนุ่มแน็กเนี่ยกลับเงียบหายไม่ยอมคุยต่อเลยถ้าเป็นเรื่องงานติดต่อผ่านผู้จัดการก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีแล้วตอนนี้จัดการตัวเองค่ะทั้งนี้ในช่วงดังกล่าวนะคะที่มีข่าวลือออกมานะคะพอเข้าไปส่องดูที่หน้า IG ของหนุ่มแน็กก็พบว่าเจ้าตัวได้ลบ contact ของพี่ปูนะคะที่เคยเป็นผู้จัดการออกไปแล้ว ข่าวนี้ยังไม่ทันซาค่ะก็กลับมีดราม่าเรื่องครอบครัวเข้ามาอีกนะคะหลังจากที่สี่ป้าพี่สาวของหนุ่มแน็กชาลีไม่ว่าจะเป็นป้าติงป้าแตงป้าตูนป้าแอนนี่ได้แยกตัวออกมาทำช่องไลฟ์ขายของของตัวเองในชื่อโฟอาร์สร่วมกับพี่ปูอดีตผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มแน็กชาลีจนหลายคนจับตานะคะและตั้งข้อสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ต่อมาค่ะก็มีชาวเน็ตเข้าไปรัวคอมเมนต์ในช่องของสี่ป้าอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นประเด็นเดือดดราม่าเพราะบางคนมีการตั้งคำถามที่ล้ำเส้นและแรงเกินไปค่ะทำให้สี่ป้านะคะลุกออกมาปกป้องตัวเองไล่ตอบคำถามต่างๆมากมายที่เป็นด้านลบไม่ว่าจะเป็นสาเหตุของการแยกตัวทำช่องเองขายของกันเองเพราะว่าอยากที่จะเติบโตและสามารถหาเงินมาจุนเจือครอบครัวได้ด้วยตัวเองที่ผ่านมาแม้ว่าน้องชายจะให้เงินเดือน 30,000 บาทและให้เงินพิเศษถ้าเข้าไลฟ์อีก 10,000 บาทแต่ก็ไม่เสียใจเท่ากับที่น้องไม่เห็นค่าจากการที่หนุ่มแน็กชาลีเคยบอกว่ารวยได้เพราะความสามารถของตัวเอง costume ไม่ได้สำคัญถ้าย้อนเวลากลับไปได้คงไม่ทำงานกับน้องตั้งแต่แรกลามไปถึงเรื่องค่าเทอมของหลานๆด้วยที่ป้าแตงเองก็ออกมาตอบนะคะว่าทางด้านหนุ่มแน็กชาลีไม่เคยจ่ายค่าเทอมหลานๆเลยแม้แต่บาทเดียวแม้กระทั่งของขวัญวันเกิดที่เคยซื้อเปียโนให้ก็ยังมาขอคืนภายหลังค่ะดูเหมือนว่ายิ่งสี่ป้าจะออกมาตอบโต้ดราม่าก็ยิ่งลุกลามไม่มีที่สิ้นสุดนะคะและถูกเอาไปแขวนบนโซเชียลให้คนมาถล่มอย่างต่อเนื่องซึ่งเหล่าป้าๆนะคะก็เคยออกมาบอกด้วยนะคะว่าตกเป็นเหยื่อค่ะรายต่อไปนะคะงานนี้บอกได้เลยว่าดราม่าทวีคูณความรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆมีชาวเน็ตแบ่งฝ่ายกันอย่างชัดเจนค่ะจนทางด้านของหนุ่มแน็กชาลีก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันโดยการโพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลระบุว่าผมกำลังมีความสุขมากๆนะครับไม่ต้องห่วงผมดีใจมากๆตอนนี้ผมกำลังจะเริ่มใหม่หลายๆอย่างที่มันค้างคาในทุกๆวันมานานอย่าปกป้องผมอย่าโกรธใครแทนผมปัญหาของผมผมจะเริ่มแก้ไขปัญหาของผมเองอย่าพิมพ์อะไรกันนะครับเป็นห่วงทุกคนไม่อยากให้ใครโดนฟ้องเพราะเรื่องของผมใช้ชีวิตให้มีความสุขมากๆปกตินะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นค่ะเรียกได้ว่าดราม่าก็ระอุปะทุขึ้นมาต่อเนื่องนะคะจนทำให้เกิดแฮชแท็กแบนแน็กชาลีค่ะใน X นะคะที่มีคนเข้าไปถล่มและดึงหลายประเด็นมาพูดคุยกันขณะที่อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกตั้งคำถามปมร้าวฉานความสัมพันธ์ของพี่น้องในครั้งนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของระบบกงสีที่ป้าแตงเคยออกมาพูดถึงค่ะโดยมีคนตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้ว่าประเด็นหลักๆที่พี่ๆออกมาดราม่าเนี่ยน่าจะเกิดจากเรื่องกงสีหรือเปล่าเพราะว่าชาลีไม่เอาระบบนี้กงสีคือรายได้ทุกคนต้องมารวมกันในก้อนเดียวบริหารโดยคนที่อาวุโสกว่าลองคิดเล่นๆนะชาลีทำงานในแต่ละครั้งได้เงินเยอะมากแต่ชาลีไม่มีครอบครัวใช้จ่ายคนเดียวแต่พี่ๆมีครอบครัวกันทุกคนแล้วทุกคนก็ใช้เงินกงสีไม่ว่าจะค่าเทอมลูกๆค่าใช้จ่ายสามีภรรยาแต่ละครอบครัวอย่างน้อย 3-5 คนแต่ชาลีมีคนเดียวแต่ว่าเป็นคนที่หาเงินได้เยอะที่สุดซึ่งทางด้านของป้าแตงก็เคยออกมาเคลื่อนไหวกับเรื่องนี้ถึง2ครั้งด้วยการผ่านการโพสต์สตอรี่ IG และยังได้มีการเปิดใจเคลียร์ถึงประเด็นกงสีอีกครั้งผ่านไลฟ์กับอีกทั้ง3ป้าค่ะซึ่งป้าแตงก็เคยพยายามอธิบายสิ่งที่ตนนะคะกำลังจะสื่อสารออกไปถึงข้อดีของกงสีค่ะแต่ก็ไม่เคยไปขอพ่อแม่หรือว่าน้องชายให้เปิดกงสีเลยและมีบางช่วงบางตอนที่ป้าแตงถึงกับร้องไห้ออกมานะคะเปิดใจว่าต้องอดทนอยู่กับคำว่าเกาะน้องแหลกค่ะน้องหาเลี้ยงหลัวมาโดยตลอดนะคะพร้อมทั้งยังบอกอีกว่า อยากได้น้องที่เป็นคนธรรมดาไม่ใช่เทวดาค่ะ
เงินกองมีเงินกองกลางด้วย เพราะฉะนั้นอะคำว่ากงสีมันครอบคลุมทุกอย่าง เราอะนำข้อดีของกงสีมาใช้กับโฟอานป้าแตงไม่เคยย้ำว่าป้าแตงไม่เคยไปบอกพ่อแม่หรือน้องชายว่าให้ทำกงสีไม่เคยไปขอเงินเขานะคะป้าแตงขยันทำงานมากนะทุกคนป้าแตงทำงานพิเศษตั้งแต่ม2ม3ม4 5
ใช่ จริงๆเรา
6 ปี
หาขึ้นรถเมล์ไปเนี่ยหาเงินเรียนเองเนาะ
1 2 3 4ป้าแตงทำงานพิเศษหนักมากๆนะ
มีคนบอกว่าติ๊งยิ้มหวานใช่ค่ะวันนี้ป้าติ๊งจะกลับมาแล้ว อย่างนี้นะคะป้าติ๊งยิ้มหวานจริงๆวันนี้
พอมีคนมาบอกว่า
สัญญา
ป้าแตงเกาะน้องป้าแตงแบบ เขาใช้คำว่าแดกเกาะน้องแดกมันเป็นคำที่ป้าแตงฟังแล้วป้าแตงเสียใจนะพี่ๆแล้วเราอะทำงานแบบโคตรหนักเลยอะถ้าเกิดใครรู้จักป้าแตงอะ แต่ก่อนอะอย่างม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.6ป้าแตงต้องแบบเลิกเรียนอะรีบกลับบ้านขี่จักรยานไปรับน้อง2 รอบ รับ
จักรยานแบบไหน
ก็จักรยานแบบ
ไอ้คันใหญ่ๆที่มีตะกร้าข้างหน้า
ไปรับน้องชายรอบนึงกลับมาบ้าน
พี่จำได้ว่าพี่ขี่อ่ะมีนั่งทั้งหน้าทั้งหลังเลยพี่เป็นคนขี่แล้วก็มีน้องนั่งทั้งหน้าทั้งหลังเลย
แล้วออกมารับ ก็มารับตูนกับแอนกลับบ้านอีกรอบนึงและชีวิตก็คือทำงานพิเศษทุกปิดเทอมมาตลอดเลยพี่ๆนั่งทำงานหนักมากนั่งบอกเลย
ขี่จักรยาน ใช่ใช่ ป้าแตงก็ทำงานพิเศษจริงๆทำงานตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ใช่ค่ะน่ะแล้วป้าแตงต้องทนอยู่กับคำว่าก่อนน้องกินก่อนน้องแดกแล้วก็น้องมาแบบหาเลี้ยงผัวอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดป้าแตงเสียใจสะเทือนใจป้าแตงก็ต้องขอปกป้องศักดิ์ศรีตัวเองเหมือนกันเพราะว่าป้าแตงอ่ะ
ก็ ตรงนั้นอะ ป้าจะกัดฟันยิ้มนะคะ
ก็มีศักดิ์ศรีนะพี่ๆป้าแตงก็ทำงานแบบโคตรหนักเลยแล้วก็ไม่ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่เคยไปบอกให้พ่อแม่น้องชายทำกงสีใดๆทั้งสิ้นคำว่ากงสีอ่ะป้าแตงอ่ะเอามาใช้กับโฟอานซึ่งตูนแอนป้าติงอ่ะเขาก็ไม่ได้ใช้คำนี้แต่ป้าแตงใช้คำนี้เพราะว่า
แต่พี่เห็นด้วยกับป้าแตงนะ
คือฟังแล้วมันเก็ตไงว่าอ่ะเรามีทั้งเงินเดือนมีทั้งเงินกองกลางแล้วเงินกองกลางอ่ะเราเอาไปใช้เวลาฉุกเฉินได้เราเอาไปเที่ยวกันได้เราเอามาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเราได้แล้วทุกวันนี้ที่ป้าแตงทำป้าแตงบอกเลยป้าแตงทำยังไงก็ได้ให้ตูนอ่ะตั้งตัวได้เพราะว่าถ้าตูนตั้งตัวได้อ่ะหลานป้าแตงอ่ะก็จะสบายแค่นั้นเลยที่ป้าแตงต้องการในชีวิตป้าแตงนะ
ใช่ นี่คือ ที่มาพูดอ่ะเราทำเพื่อลูกหลานเพราะว่าเด็กเด็กเขายังต้องโตแล้วมัน
อย่าเพิ่งป้าแตงขออีกอย่างหนึ่งเจ๊ป้าแตงอ่ะที่นครสวรรค์เขาดูแลป้าแตงแบบดีมากๆเลยอ่ะ12 ปีที่อยู่กับเขามาเขาอ่ะโทรมาทุกวันแมสเสจมาทุกวันว่าแตงกลับนครสวรรค์เถอะแตงอย่าอยู่เลยแตงกลับนครสวรรค์เถอะเจ๊ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยทุกคน
กินน้ำหน่อยไหมจ๊ะ ป้าติ๊งอ่ะสัญญาว่าวันนี้ป้าติ๊งจะทำตัวดีนะจ๊ะป้าติ๊งจะยิ้มหวานแล้วแต่ว่ากลับมา
คือ
ไปป้าแตง
แบบ ไม่
ไปพักไป
ใช่มันแค่จะบอกว่าคำว่ากงสีบางคนอ่ะฟังแล้วแบบรู้สึก อะไรหูที่จริงคำว่ากงสีอ่ะมันมีข้อดีเยอะมากๆเลยนะที่นครสวรรค์น่ะครอบครัวเขาอ่ะหลายๆคนที่ไปนั่งไม่เจอแบบ คือเสียใจกับคนที่อาจจะพบประสบการณ์ไม่ดีอะไรกับกงสีแต่ว่าป้าแตงอ่ะไปเจอประสบการณ์ดีๆแล้วก็เจอแต่คนดีๆทั้งแบบ พี่ของสามีหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่นครสวรรค์อ่ะ
ใช่ ที่นั่นเขาดูแลแตงดีมาก
เขาดูแลป้าแตงดีทุกคนนะเขาแบบ
ป้าติ๊งไม่ต้องเป็นห่วงเลยส่งน้องไปอยู่นครสวรรค์ไม่ต้องห่วงอะไรเลยเขาดูแลกันดีมาก
จริงแล้วป้าแตงมาที่เนี่ยป้าแตงบอกเลยว่าป้าแตงแบบ อยากให้พวกเราอะ พวกเราแบบสีป้าเข้มแข็งอะ
แต่ที่ทำนี่แหละแล้วก็คือทำเพื่อลูกหลานนี่แหละจริงๆอันนี้ไม่มีลูกก็เพื่อหลาน
เข้มแข็งอะ แค่นั้นเลย
จริงๆเพราะว่าเด็กเขายังต้องโตต้องกินต้องใช้เขาต้องกินนมเขาต้องแบบคืออย่างตูนเนี้ยเนาะผ่อนมือถือผ่อนบ้านสู้มาด้วยตัวเองแต่ว่าไอ้ค่าใช้จ่ายอะคุณมันเยอะมันเป็นแบบ
โอเค
มันหลายหมื่นอะบางทีแสนหนึ่งบางทีก็ยังเอาไม่อยู่นะเอาพูดตรงๆนะคนที่เป็นแม่แล้วมีลูกสอง
มา ป้า ป้าแตงอยากให้ลูกหลานสุขสบายแค่นั้นเลย
โอเคเรา ไม่ต้องห่วงวันนี้ป้าติ๊
เรา happy กันดีกว่า
งสัญญาว่าป้าติ๊งจะยิ้มหวาน
ค่ะ
ทั้งไลฟ์ค่ะป้าติ๊งสัญญาป้าติ๊งสัญญา
ไม่เป็นไรเรา
ป้าติ๊งจะเป็นคนดีแล้ว
คือที่ไหลอ่ะคือน้ำมูกเลยนะไม่ใช่น้ำตา
ยิ้มสวย
เราเป็นป้า happy กันแล้วค่ะไม่เป็นไรป้า
อาจจะมีกัดฟันแต่ว่ายิ้มอย่างนี้ ยิ้มอย่างนี้นะคะสวัสดีค่ะป้า
เราเป็นป้า happy
happy มาแล้วค่ะ
ป้าแนงพูดจริงๆอ่ะป้าแนงอยากได้น้องเป็นคนธรรมดาป้าแนงไม่ได้อยากได้น้องเป็นเทวดา อะไรที่ป้าแตงทำไปป้าแตงบอกเลยว่าแตงอยาก ได้น้องเป็นคนธรรมดา ที่ทำผิดแล้วก็แก้ไขได้แล้วก็ปรับปรุงกันได้แล้วก็ตักเตือนกันได้อะ ป้าแตงขอพูดเลยจริงๆอ่ะคือแบบ เราอยากได้น้องเป็นคนธรรมดา แบบที่เรายังคุยกันได้แล้วก็รับฟังกันได้ทำผิดก็แก้ไขปรับปรุงขอโทษกันได้แล้วก็ชดเชย กลับไปทำให้มันดีกันได้ ป้าแตงอยากได้แค่นั้นเลยอะ ไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่านี้เลย แล้วก็ไม่เคยไปขออะไร น้องเลยจริงๆ
ขณะที่ทางฝากฝั่งพี่ชายคนโตนะคะ อย่างคุณอัลเบิร์ตค่ะก็ออกมาร่ายยาวเหยียดโพสต์ชี้แจงกับเรื่องที่เกิดขึ้นรอบ2นะคะว่าทีแรกผมว่าจะเงียบๆไปเลยเพราะว่าไม่อยากจะดังจากดราม่าอะไรแบบนี้ แล้วพูดตรงๆตอนนี้ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นก็กระทบกับทุกคนนั่นแหละแต่คิดว่าควรจะพูดก็เพราะว่ามีบางคนพยายามพาดพิงหรือถามถึงก็เลยขอชี้แจงเอาไว้ตรงจุดนี้เท่าที่สามารถจะทำได้ผมทำอะไรคือผมมีงานที่ทำอยู่เป็นงานสุจริตครับเป็นนักแปลนักเขียนและอื่นๆอีกมากมายที่เราทำได้แม้จะไม่ได้เงินเยอะแต่เราก็พยายามที่จะดูแลรับผิดชอบชีวิตตัวเองทุกวันนี้ยังทำงานหาเงินจ่ายค่าอยู่ค่ากินค่าอพาร์ตเมนต์มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นไม่ได้เป็นคนฟุ่มเฟือยอยู่ตามอัตภาพซึ่งผมคิดว่ามันไม่ควรที่จะด้อยค่างานที่ใครทำไม่ว่าจะทำงานอะไรทุกงานก็อาจจะมีคุณค่าเล็กๆน้อยๆในตัวของมันเองแล้วคุณไม่ช่วยชาลีเลยหรือเมื่อนานมาแล้วผมเคยช่วยนะครับแต่ด้วยความที่เป็นธุรกิจครอบครัวซึ่งการจัดการบางอย่างก็ไม่มืออาชีพบางงานก็ทำฟรีเลยด้วยซ้ำซึ่งเคยมีจุดหนึ่งที่กระทบกระเทือนจิตใจและความเป็นอยู่ของผมผมก็เลยเลือกที่จะ walk out ออกมาจากตรงนั้นต่างคนต่างอยู่แล้วที่เคยมีใครพูดว่าชอส่งเสียงค่าเล่าเรียนอะไรนั่นคือผมเรียนจบปริญญาตรีก่อนที่คุณชอจะมีผลงานดังนะครับสมัยก่อนครอบครัวเราไม่ได้สบายตอนนั้นผมเป็นนักเรียนทุนปิดเทอมก็ไปทำงานพิเศษแล้วทำไมถึงออกมาพูดผมคิดว่ากลุ่มพี่สาวโฟอันเขาก็พยายามที่จะยืนด้วยขาของตัวเองไงเขาจะร่วมงานกับใครก็เป็นสิทธิ์ของเขาตราบใดที่ไม่ได้ผิดกฎหมายซึ่งก็ไม่ควรที่จะมีใครไปก่อกวนหรือปั่นป่วนเขา ใครจะว่าเรื่องผลประโยชน์ผมก็คิดว่าเราปฏิเสธไม่ได้ที่โลกทุกวันนี้เราต้องใช้จ่ายหลายคนมีภาระต้องเลี้ยงดูตัวเองครอบครัวลูกหลานทุกคนทำงานแลกเงินครับไม่ควรมีใครทำงานแล้วต้องมาถูกทวงบุญคุณหรือเป็นที่รองรับทางอารมณ์ของใครแล้วซึ่งไซเบอร์บูลลี่ก่อกวนรำคาญเอาจริงก็ไม่ควรที่จะมีใครถูกกระทำครับหรือจะเป็นการทำร้ายทั้งในเชิงวาจาจิตใจร่างกายไม่ควรมีใครถูกกระทำทั้งนั้นผมก็เลยคิดว่าควรที่จะ speak out ในสิ่งที่สามารถพูดได้ส่วนตัวผมมองว่าเรื่องความสัมพันธ์เป็นเรื่องปกตินะครับที่คนเราอาจจะคบหากันแล้วก็เข้ากันไม่ได้มีความจำเป็นต้องเลิกหรือยุติความสัมพันธ์แต่เราจะจัดการกับสิ่งนั้นยังไงไม่ใช่ว่าเลิกกันแล้วไปพูดวิจารณ์อีกฝั่งในทางลบหรือจบความสัมพันธ์แบบมีปัญหาแล้วก็ไม่ถอดบทเรียนปล่อยให้เกิดขึ้นซ้ำๆเคส1 2แล้วก็ยังมี3 4อันนี้ควรจะถามใจตัวเองแล้วว่าต้นเหตุของปัญหาคืออะไรหมายเหตุออกตัวไว้ก่อนเลยในฐานะของมนุษย์คนหนึ่งผมยอมรับว่าผมไม่ใช่คนดีครับเคยผิดพลาดเคยทำร้ายคนอื่นในทางวาจาหรือจิตใจเช่นกันและรู้สึกผิดก็พยายามถอดบทเรียนเพื่อที่จะได้ไม่ให้ทำผิดซ้ำๆอีกแต่สุดท้ายก็ท่านผู้ชมค่ะสำหรับโพสต์นี้นะคะผมว่าในเวลาต่อมาค่ะก็มีการลบออกไปนะคะเรื่องราวนี้ค่ะผ่านไปได้อีกไม่นานก็เข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะที่โดยส่วนใหญ่แล้วค่ะคนก็จะกลับไปเฉลิมฉลองกับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเพราะว่าเป็นวันหยุดยาวแต่คาดว่าสถานการณ์ทางครอบครัวระหว่างหนุ่มแน็กชาลีและพี่ๆยังไม่ดีขึ้นหรือไม่เพราะว่าในช่วงที่มีการฉลองปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะเหล่าพี่ๆอยู่กันพร้อมหน้าแต่ดูไร้เงาหนุ่มแน็กชา
ช้าๆพักผ่อนเรื่องความจริงไม่ร้าย
อีกทั้งล่าสุดเรื่องราวของหนุ่มแน็กชาลีนะคะกลับมาเป็นที่ถูกพูดถึงอีกครั้งค่ะกับเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างผู้จัดการนะคะที่หลายคนสงสัยและจับตามองมาโดยตลอดนะคะว่าจบกันได้ด้วยดีหรือมีปัญหากันแน่ค่ะจนกระทั่งวันที่2มกราคมที่ผ่านมานี้เองเจ้าตัวได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง TikTok ส่วนตัวของตัวเองระบุถึงอดีตผู้จัดการนะคะกับสาเหตุที่ไม่ได้ร่วมงานกันแล้วเปิดเผยว่ามีปัญหาเรื่องเงินค่ะข้อความดังกล่าวมีรายละเอียดว่าเนื่องจากมีนักข่าวโทรมาถามข้อมูลเกี่ยวกับผมและอดีตผู้จัดการเป็นจำนวนมากผมและอดีตผู้จัดการไม่ได้ทำงานร่วมกันแล้วเนื่องจากว่าเรามีปัญหากันเรื่องเงินแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเขารีบจัดการคืนเงินผมในส่วนที่มีหลักฐานชัดเจนมาเรียบร้อยแล้วก่อนที่อดีตผู้จัดการจะขอให้ทางผมอย่าเพิ่งเปลี่ยนเบอร์โทรติดต่องานเป็นระยะเวลาเกือบ1เดือนเหตุผลที่เขาแจ้งเนื่องจากว่าเขายังต้องทำงานในวงการนี้อยู่ไม่อยากให้มีปัญหาและจะได้ลดการตอบคำถามในช่วงแรกๆวงเล็บหากข้อความข้างต้นเป็นข้อความเท็จสามารถออกมาอธิบายหรือนำหลักฐานมาโต้แย้งผมได้เลยนะครับถึงผู้อ่านโพสต์นี้ทุกท่านนี่คือคำเตือนจากผมอย่าไปพิมพ์ด่าใครนะครับเพราะว่าคุณอาจจะโดนฟ้องได้ขอบคุณครับนอกจากนี้ค่ะท่านผู้ชมเจ้าตัวก็มีการระบุแคปชั่นเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าผมก็คนเฮียคนหนึ่งครับขอโทษครับแม่ ทั้งนี้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวนะคะทาง TOP DARA ได้มีการติดต่อไปยังพี่ปูอดีตผู้จัดการของหนุ่มแน็กชาลีด้วยเหมือนกันเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นโดยทางด้านเลขาคนสนิทที่ทำงานใกล้ชิดกับพี่ปูได้เผยว่าภายในวัน2วันนี้ค่ะจะมีหนังสือแถลงออกมาเพื่อชี้แจงในมุมฝั่งของพี่ปูเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนะคะจะมีใครออกมาอัปเดตอะไรอีกไหมทาง TOP DARA ไม่พลาดนำมาเสนอท่านผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ Happy New Year นะคะ ขอให้ปีที่จะถึงนี้นะคะ เป็นปีที่ดีมากๆสำหรับทุกๆคนนะคะทำอะไรก็ง่ายไปหมดราบรื่นไปหมด แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง รวมทั้งมีความรัก ความอบอุ่นที่อยู่รายล้อมตัว ให้มีความสุขมากๆ แล้วก็มีความสุขในทุกๆย่างก้าวการใช้ชีวิตในทุกๆวันเลยนะคะ Happy New Year ค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top DARA นะคะ